เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นักพบกับลูกหลานจากอำเภอเมืองศรีสะเกษปลื้มใจดาบของมือ อ่ะตอนนี้ก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญทางของพงษ์พัฒน์มงคลชัยพาณิชย์พี่งอกพี่งอก ขยับไปฝั่งโน้นเลยครับฝั่งฝั่งเหนืออย่างเดียวเลย แล้วก็ทิศ ฝั่งให้ไปฝั่งเหนือเลยครับฝั่งทิศฝั่งเดียวครับฝั่งเดียวครับขอความกรุณาด้วยเจ๊เพชร ไปเจ้าไป เขาดูได้เขาก็ดูได้คอยนี่ อ่าไปไปไปนะพุ่นเจ้าไปนะพุ่น ต่อยเสร็จปุ๊บคืนนวมด้วยนะคืนนวมด้วยนะ
ส่วนน้ำเงินนี่ปลื้มใจดาบเบสกองเมืองครับ เด็กก็เคยใช้บริการกันมาแล้วครับที่บ้านเจ้าทุ่ม ทีมงานบอกว่าคล่องใจครับ ต้อนรับอาจารย์เหลืองอุบลนะครับ ทีมงานมากี่คนครับอาจารย์เหลืองวันนี้ โอ้เอฟซีน้ำโคโสกันซะ คู่ห้าตะวันฉายน้อยสอแสงเจริญกับยอดเหล็กเพชรชวัชระ อ้าวหกสีดาเด็ก ยกที่หนึ่งครับ เคยใช้บริการกันมาแล้วครับแดงนี่เพชรพฤกษาเอาหวดไป ไอ้น้ำเงินนี่หน้าตาคล้ายๆรถถังนะ เจอกันมาแล้วที่ว่าเจ้าทุกโอ้โหสองเมตรสาม สี่เมตรเอา ขวาไปอีกเพชรพฤกษา หน้านิ่มจริงๆครับทางด้านปลื้มใจเสียบเสียบ นี่ของ เสียไปอีก เอา นี่เอา โอ้แทง แม่แกมีลูกทีมครับแทงให้สูงด้วยแทงให้สูง นี่แทงไปอีกครับแทงให้สูง แม่สวยครับปลื้มใจครับ นี่แลกแข้งครับ นี่คำคำ นี่ขวามาคืนปลื้มใจ หมัด คนหนึ่งมีหมัดคนหนึ่งมีเข่าครับ นี่วันนี้มโหรีตีสดจาก ผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจจากฝั่งสุรินทร์ครับ นี่แฟนๆนี่ชมของดีแน่นอนครับวันนี้ แล้วก็เวทีมวยมาตรฐานครับของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ นี่ยุคปรับปรุงใหม่ครับ นี่กดลงมาครับเพชรพฤกษา หมดยกที่หนึ่งครับ
พอเด็กพอเด็กครับพลิกไปห้าไปห้าขยับด้วยครับขยับด้วย ขยับไปฝั่งทิศเหนือครับขยับไปฝั่งทิศเหนือครับขอความกรุณาด้วยทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย ไปฝั่งเหนือหมดเลยครับขอความกรุณาด้วยครับ พี่ออกพี่ออกขยับด้วย ขยับด้วยครับขยับด้วย พอเด็กขยับครับขยับขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้ดูยกที่สองครับแฟนๆครับแปดพันบาทครับมุมแดงนี่อุทุมพรพิสัยครับน้ำเงินนี่อำเภอเมือง
เตะเตะ
แสงอารีที่มาดาเบสกองเมืองไป
แทง
เอาเสียบ เพชรพฤกษา ดันไปเลยเอาขวาเอาขวาขึ้นมาแทงขวาขวา โอ้ มวยขุดพี่เลี้ยงมากาเชือกเอ้ยดู
เพิ่มเตะ
ลงด้วยพี่เลี้ยง เฮ้ยเฮ้ยพี่เลี้ยง ลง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 ไปสุดลูก เออดูว่าเคยใช้บริการกันมาแล้วเสียบมาต่อยขวาต่อยซ้าย ดัน ขวาครับเอาแทงขวา โอ้ เนี่ยภาคสองครับดัน ดันใครใครตีใครดาโอ้
เพิ่มเตะดิลูกอย่าลืมเตะดิ
แทงขวามาสองแข้งรับในขวานขวาน ที่ขาขวา เข่าซ้ายมาเข่าขวาปลื้มใจขวาขวา เออนอกไปสวนขวาไป จบยกที่สองครับแฟนจบอันสอง
ยกที่สามนะครับ เพชรพฤกษากับปลื้มใจครับ
อ้าวว่ากันต่อเกมยกสามครับ ครึ่งทางครับแม่แดงนี่เพชรพฤกษาน้ำเงินปลื้มใจ นี่แลกแข้งขวาหวดไปครับมาตามด้วยหมัด นี่พยายามกดลงมาครับเพชรพฤกษาแทงขวาขวาคืนมาเหมือนกันครับปลื้มใจ อ้าวไล่แขน เออ หน้าตาคล้ายๆกับเจ้ารถถังครับปลื้มใจ ลูกศิษย์ของดาบเพชรกองสืบ นี่เคยเจอกันมาแล้วแทงซ้ายครับ วงใน แทงขวามาขวามาสองครับปลื้มใจ อ่า แม่ทางด้านเพชรพฤกษานี่ช้าครับแต่งตัวช้า เอา เอาซ้ายมา ขวา เออเอามาเป็นชุด เออคืนไหมคืนไหม นี่แทง แม่เจ้าปลื้มใจนี่นิ่งจริงๆครับมาแทงไปเพชรพฤกษากดลงมา เออทางด้านปลื้มใจที่ไม่แต่งตัวครับ เอาเพชรพฤกษาก็พยายามล็อกไป อ่ายกนะครับ หมดยกที่ โอ้
ยกที่สี่ครับเพชรพฤกษา
จันนี่กับหนุ่มเทศบาลก็โนดน้ำมันพันเอวไว้เลยครับเตรียมพร้อมนะครับ
กับปลื้มใจครับ
อ่าตอนนี้เป็นคู่พิธีการเปิดนะครับเอายกที่สี่ครับเปลี่ยนพัน พยายามกดลงมาครับเพชรพฤกษาเอา ขวามาปลื้มใจ แข้งมา หักแม่ไม่ลงครับ โอ้ยแย่ๆกันมาแล้ว ขวาไป ขวาคืนมา พร้อมพร้อม แทงขวาไปซ้ายคืนมา เอาลูกขวางครับปลื้มใจ แต่มีคนละอย่างครับ ถูกคู่จริงๆคู่นี้ เพชรพฤกษาของแทงขวาขวา ถูกคู่จริงๆครับแหมน้ำเงินนี่ชนะมาที่บ้านเจ้าทุ่ง โอ้แทงขวาไป วงในแทงซ้ายไปซ้ายขวาคืนมา ซ้ายไป เด็กๆเล็กๆครับแหมลูกหลานนายขนมต้ม โอ้แทงแม่ลูกหนักอยู่ที่เพชรพฤกษา แทงไหม มามาแยก
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม ยกสุดท้ายนะครับเพชรพฤกษากับน้องปลื้มครับ เยี่ยมลูกเยี่ยมเยี่ยม
โอ้เอา
ปื้มวนออกปื้มวนออกวนออกปื้มวนออก footwork footwork เตะเตะเออเตะไปเออเออแทงแทงปื้มเตะ ปื้มปื้มวนออกวนออกปื้มวนออก เออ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 แทงแทงแทง เออเยี่ยมลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ตีเร่งกองรัวครับเกมช่วงปลายยกสุด
นิ่งไว้ปื้มนิ่งไว้เออ
ท้ายครับอ่า มาที่วีระสุราวุฒินะครับแล้วก็อาจารย์ชัยวันสมศรี สุวรรณพิลานะครับ ชูมือให้กับน้ำเงินนะครับแม่ยับแก๊สอีก
อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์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 
โอ้นี่ภาคสองครับไม่กลับมาภาคนี้ทีมงานดาเบส กองเมืองทีมงานสอรดีครับมา ชื่นมื่นชื่นบานไปครับมาเดิน ทางมาถึงมวยคู่ที่สาม ครับนักชกมุมแดงครับนักชกมุมแดงทางด้าน
อ่าอ่าอ่า
แพ้สิริภูริสา
อ่า
อาเดช